โอ้โหเพลงได้เลยกินใจเลยหักมากเลยอ่ะ
ตบมือ อก
ก่อนจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของการอกหัก4ครั้งขออนุญาตถามก่อนค่ะคุณอ้ำขาตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
37ค่ะ
อ้าวก็รุ่นราวคราวเดียวกับพวกเราเป็นรุ่นพี่เรานิดหน่อย
รุ่นพี่ค่ะรุ่นพี่มาเริ่มที่ความรักครั้งแรกเลยดีกว่าเขาบอกว่าความรักครั้งแรกเนี่ยยิ่งกว่าละครจำเลยรักอีกจัดหนักถึงขั้นถูกขังในห้องใต้บันได
ใช่ค่ะ
ยังไง
ตอนนั้นจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเขาไม่อยากให้ออกไปเพราะว่าหึงก็เลยแบบเรากำลังแต่งตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็กระชากเราแล้วก็ผลักเราเข้าไปห้องใต้ถุนบันไดเสร็จปุ๊บผ้าไม่เท่าไหร่เขาก็เอาเท้าเขี่ยๆแล้วก็เอาดันเข้าไปแล้วก็เอาเสื้อผ้าที่เราใส่อะค่ะฟาดไปที่ตัวแล้วก็ถมน้ำลายใส่แล้วก็บอกว่าให้อยู่ในนี้
เฮ้ยเป็นเราเลิกแล้วนะ
เขาเมาไหมคะ
เขาเมาคือตอนนั้นอ้ำมีความรู้สึกว่าเขาเมาแล้วผู้ชายอ่ะพอวันรุ่งขึ้นน้ำถามเขาเขาบอกเขาไม่ได้ทำ
เขา
ไม่รู้ตัว
อันนั้นถือเป็นครั้งแรกของเขาไหม
จริงๆก่อนหน้านั้นมาแล้ว
แล้วทำไมเราให้อภัยเขาอ่ะ
ก็เราเข้าใจว่า
ไม่รู้สึกว่ามันรุนแรง
สงสัยคงเมามั้ง
แต่เมาก็ไม่ดีนะทำแบบนี้
เขาเรียกว่าความรักทำให้คนตาบอดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยโทษตัวเองไป
ใช่
เขาเมาเราผิดเอง
ไม่น่าจะเถียงเขาเลย
เห็นไหม
ถ้าหุบปากหน่อยก็คงไม่เป็นไร
นี่คือคนแรกเท่านั้นคนที่สอง
อยู่นานไหมคนแรกอยู่นานไหม
อยู่นาน
ยานานค่ะ7 ปีหลังจากเหตุการณ์วันนั้นนะคะก็คิดในใจว่าพ่อแม่ยังไม่ทำขนาดนี้เลยก็คงไม่ไหวแล้วมั้งก็เลยพยายามค่อยๆหนีอะค่ะ
มันสะสมมานะ
แล้วเขาตามมาเขาตามมา
เขาก็เหมือนตอนนั้นเขาก็พยายามบอกเขาว่าเราจะไปทำงานหางานที่อื่นไม่ทิ้งเขานะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาฉันเนี่ย
เขาก็รอเรา
ซึ่งเป็นไปตามหลักที่คุณหมอโอบอกถ้าเราจะเลิกกับใครอย่าไปหักด้ามพระด้วยเขาเพราะไม่งั้นจะยิ่งเจ็บตัวมากกว่าเดิม
แต่ว่าคนที่สองไม่แพ้กันนะคะป่วยเหมือนกันค่ะทำเอาหนี้สินท่วมหัวเลยคนนี้
ยังไงคะ
เรื่องเงินมาละ
ก็คือว่าตอนนั้นเขาทะเลาะกับที่ทำงานเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็เราบอกว่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
โอ้ยใจปั้มใจปั้ม
อ้ำทำงานเก่งอ้ำบอกว่าอ้ำหาเลี้ยงอ้ำมั่นใจตัวเองว่าหาเงินได้
ทุ่มเทเนาะอ้ำอะเนาะ
เพราะมองว่าคนเราอยู่ด้วยกันนะคะเงินเหมือนช่วยเหลือกันอยากมีอนาคตอะค่ะตอนนั้นเราไม่อยากเป็นพนักงานธรรมดาเนาะเราก็เหมือนกับเปิดมินิมาร์ทตอนนั้นสมองคิดได้แค่นั้นเปิดมินิมาร์ท
เปิดธุรกิจ
เปิดธุรกิจคงจะเป็นเงินสดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแฟนก็จะได้ใช้ด้วยอะไรประมาณนั้น ก็เลยไปกู้หนี้ยืมสินมาแล้วก็ทำพอปรากฏว่าพอทำไปสักพักเฮ้ยทำไมไม่ค่อยอยู่ร้านวะ ทำไม
แฟนไม่อยู่ร้าน
ไม่ค่อยอยู่ร้านเราก็ทำงานเสร็จเลิกงาน5 โมงก็ต้องมาเปิดร้านเองขายของเองยันเที่ยงคืนตีหนึ่งมันไม่ได้ช่วยกันค่ะเหนื่อยก็เลยบอกไม่ไหวไหม ไม่ไหวมีหนี้ก้อนหนึ่งเราก็บอกว่าพี่ช่วยหน่อย แต่เขาก็บอกว่า ก็มันชื่ออ้ำไม่ใช่เหรอ
โอ้
ซึ้งก็เลยโอเคได้
เลิกไป
ใช่ก็เลิกค่ะก็เลิก
โดยที่ทิ้งหนี้สินไว้ให้น้องอ้ำด้วย
ใช่
และคนที่3เขาเป็นแฟนต่างชาติใช่ไหมคะ
ฝรั่ง
เอ๊ะไอ้ครั้งที่3นี่เจอหนี้สินหรือเจอซ้อมเหมือนครั้งแรกไหม
ไม่โดนค่ะความรักค่อนข้างดีมากชีวิตดี
ชีวิตดีดี
เป็นเหมือนคล้ายๆแบบ เมียฝรั่งอะค่ะทานอาหารที่โรงแรมแล้วก็
หรูหราเลย
หรูหรา
เขาการงานดีเหรอคะ
เป็นเจ้าของบริษัทค่ะเราก็ดูแล take care ขำไปอ้วนล่ำก็ขำๆกันไปประมาณนั้น
หมายถึงว่าเราสบายเกินไปก็เลยปล่อยเนื้อปล่อยตัว
ตอนนั้นก็ปล่อยเนื้อบ้างแต่ว่าตอนนั้นเราเข้าสังคมไม่เป็นนะคะ เขาเนี่ยก็เป็นคนพาเราเข้าสังคมสอนใช่เขาเป็นอิตาเลียน
ให้เงินเดือนใช้
ให้ด้วย
เดือนเท่าไหร่
ประมาณ 50,000 ค่ะ
เป็นเวลานานแค่ไหนคะ
ประมาณ3 ปี
3 ปี 50,000
ไม่รวมตอนที่เขามาด้วยก็จะให้อีกต่างหาก
ดูสวีทแล้วก็ perfect มากแล้วทำไมเลิกกันอ่ะ
วันหนึ่งเขาก็บอกว่าเดี๋ยวไอต้องกลับไปประเทศ
ฉันจะกลับบ้านฉันแล้วนะ
ใช่ก็บอกว่าเดี๋ยวพอดีว่าแม่ป่วยต้องกลับไปดูแลแม่ที่บ้าน ก็ตอนนั้นก็ไปนานนิดนึงเราก็ไม่ว่าอะไร
นานเท่าไหร่
ก็เป็นเดือนนะคะ2-3 เดือนไอ้3 เดือน4 เดือนเขาแล้วเขาอีกก็ยังไม่มาก็หลอกเราจนหลอกเรื่อยๆไอมาแล้ว
แต่ส่งเงินมาให้ตลอด
แต่ส่งเงินมาอยู่เรื่อยๆพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อนเขาก็บินมาแล้วบอกอ้ำขอเจอหน่อยบอกว่าเฮ้ย หยุดรอได้แล้ว ไอเห็นอยู่แล้วไอสงสารเพราะว่า อยู่เป็นคนที่ซื่อสัตย์มาก
บอกไม่ต้องรอเพราะ
ว่าเขายังไม่เลิกกับเมียนะอ้ำ
มีครอบครัวแล้ว
สิ่งที่เขาโกหกอยู่เราก็อึ้งไป
ตัดสินใจเลิก
เลิกค่ะตอนนั้นเลิก
เสียใจไหม
เสียใจค่ะเสียใจว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ทำไมไม่บอกเราจริงๆ
แต่ก็ใช่ว่าเลิกกับคนนี้ไปแล้วจะเข็ดนะ น้องยังไม่เข็ด
ยัง
คนล่าสุด
คนที่สี่
หนักกว่าอีกเล่ามาเลย
ค่ะอันนี้เจอกันเพราะว่าเพื่อนแนะนำแล้วเขาก็เป็นคนที่น่ารักนิสัยดีค่ะแล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันได้หมดเลยนะคะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยอ้ำก็ผอมค่ะกันน้ำหนักก็ประมาณสัก55
ลดลงแล้วสวยแล้ว
ก็เป็นปกติ
เป็นเหมือนตอนนี้
เป็นเหมือนตอนนี้มีความสุขได้ดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เปิดบริษัทร่วมกัน
ต่างชาติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต่างชาติเงินที่ได้มาก็มาเปิดบริษัทร่วมกันแล้วก็ตอนนั้นก็คือชีวิตดีค่ะเราเป็นคนบ้างานอยู่แล้วตามหลัก แล้วก็เราก็เป็นคนที่พอบ้างานเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่ใช่ไหมคะแล้วก็ไปเวลาที่เราทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชอบทำอาหารเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วทำเยอะมันเหลือก็กิน <laughs> กินของเหลือ
อันนี้ป่ะช่วงนี้ป่ะที่ทำให้หนูตัวใหญ่ๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือชีวิตมันมีความสุขไงเนาะมันก็เลยอะไรก็อร่อย
เหมือนปล่อยตัวไหม
แล้วจาก55เป็นไปเป็นเท่าไหร่คะ
73ค่ะ
โอ้โห
บอกว่าคนนี้
20 โล
คิดว่าเป็นคนสุดท้ายจะต้องแต่งงานด้วย
ถูกค่ะ
ตอนไหนที่ทำให้รู้ว่าแฟนของเราเนี่ยได้เริ่มเปลี่ยนไป
ประมาณสักปีที่3ค่ะเริ่มที่แบบว่าทำอะไรพูดอะไรไปก็พูดผิดตลอด เราเขาทะเลาะกับเราตลอดตวาด ทำไมมันต้องตวาดเราตลอดเวลาพูดจาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแทนเริ่มชี้นิ้วสั่งก็คาดว่าคงจะคิดว่าตัวเองเป็นแจ๋วหรือเปล่าแล้วหรือว่าเรายอมเขาตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เสร็จปุ๊บจากคนเคยกอดกันก็ไม่กอด จากคนเคยบอกรักกันก็เริ่มไม่บอกไม่พูดอะไรอ้ำพูดเขาก็เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ออดอ้อนเขาก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบ
ก็เฉยๆเขาก็เริ่มทีนี้สังเกตได้ตรงเอ๊ะก็อยู่หน้าคอมพิวเตอร์เยอะเนาะอยากมีเวลาเป็นของตัวเองบ้างแฟนเริ่มขอ เวลาเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วสุดท้ายคือ
ก็เจอค่ะก็เจอค่ะว่าเขา
แอบคุยกับคนอื่น
ใช่ค่ะ ตอนนั้นหนักสุดคือเขาก็บอกว่าอ้ำชีวิตเราอ่ะมันทำงานด้วยแล้วมันแบ่งไม่ออกแล้วอะว่าทำงานกับแฟนเหมือนกับ relationship มัน
เพราะว่ามันทำงานที่เดียวกัน
มันมั่วกันไปหมดเราแยกกันอยู่เถอะแต่วันนั้นเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ค่ะเขาไม่ได้เอาคอมพิวเตอร์ไป อ้ำก็เลยเปิด คอมพิวเตอร์ดูอุ๊บ ตั้งแต่วันที่เราเดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อไปทำงานตั้งแต่วันนั้นเขาคุยกับผู้หญิงตลอด
คือหลังจากนั้นคือเรายังง้อเขาอยู่ไหม
ง้ออยู่
ทั้งที่เราก็รู้
เขาบอกว่าทุ่มเทไม่ได้ง้อธรรมดาทุ่มเททุกอย่าง
ใช่
อะไรบ้าง
ก็พยายามซื้อของให้เขากลับมาเพราะว่าเราเป็นคนชอบดูแลเขาอยู่แล้วไงก็คริสต์มาสปีใหม่อยากจะให้อะไรคุณก็ให้
แล้วมีคำพูดอะไรมาที่ทำให้เราเจ็บที่สุด
เขาก็เลยบอกว่าอ้ำหยุดเถอะ ความเยื่อใยของเราอะไม่มีละภาษาอังกฤษคือ I have no passionate with you anymore understand คือ
ไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่เหลืออะไรแล้วมันไม่เหลืออะไรแล้วอ้ำหยุดเถอะแล้วให้ดูแลตัวเอง ไอเนี่ยหน้าที่คุณแต่งตัวแบบเนี้ย เปลี่ยนเถอะ คือตอนนั้นอ้ำก็แต่งตัวเหมือนจาไมก้าเพราะอ้วน ก็แต่งตัวแบบชุดลายๆอะไรประมาณนี้แล้วเขาไม่ชอบก่อนที่มันเกิดวิกฤตเนี่ยเขาไม่เคยพูดกับเราไงอ้ำเชื่อว่าตอนนั้นก็ยังคิดในใจว่าสงสัยเขาไม่รู้วิธีการพูดมั้ง ผู้ชายคงไม่รู้จักวิธีการพูดก็เลยก็ยังเข้าข้าง
เขาคงไปเจอคนที่แซ่บกว่าเสียกว่า แล้วไงแล้วเธอก็อ้วนเอาอ้วนเอา
อ้ำว่าไงเป็นคำแบบเด็ดขาดเลยจากเขาว่าคือเขา เลิกกับเราแน่นอนเขาบอกว่าอะไรนะ
ไปส่องกระจกดูตัวเองบ้าง
ไอไม่รัก
เพราะไอไม่ได้รักอยู่แล้วอะไรประมาณนี้
เจ็บปวดอ่ะ
ฟูมฟายอยู่นาน
นานมาก
แล้วจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเลิกฟูมฟายแล้วหันมาปฏิวัติตัวเองจนกลับมาสวยได้อย่างเงี้ย
คือ
วันหนึ่งเนี่ยได้นั่งอยู่กับตัวเองจริงๆมีเวลาอยู่กับตัวเองจริงๆในห้องเดินเข้าไปในห้องน้ำค่ะหันมามองตัวเองแล้วก็บอกตัวเองว่า เคยทำอะไรเพื่อตัวเองหรือยัง
ทำให้คนอื่นตลอดเลย
นาฬิกาค่ะเคยซื้อให้ตัวเองใส่ไหม
ไม่เคย
ให้คนอื่นตลอด
ให้คนอื่นตลอดกลับกลายมามองว่าเราอะรักแต่คนอื่นแต่เราไม่ได้รักตัวเราเองเลยนี่หว่า แล้วอ้ำก็พูดกับตัวเองหน้ากระจกว่า อ้ำขอโทษอ้ำขอโทษตัวเองอ้ำบอกว่า ขอโทษนะอ้ำที่ไม่ได้ดูแลตัวเองเลยแล้วอ้ำก็เดินออกไปแล้วหยิบกระดาษนะคะแล้วเขียนบอกว่าปีนี้ฉันจะทำอะไรบ้าง แล้วก็แปะไว้ที่กระจก
เลย
อ้ำเขียนว่าอะไรบ้าง
หลายคนอยากรู้อย่าเพิ่งใจเย็นช่วงหน้าเมียจ๋าทางบ้านนะคะเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมจดไว้เลยเพราะว่าคุณจะได้สวยเลิศแมนตันอย่างนี้นะคะอ้ำจะมาบอกวิธีการแปลงโฉมให้สวยแบบน้องจะเป็นยังไงห้ามพลาด